นี่ สงสัยหมอตะ เฮ้ย โอ้ คันถัดไปก็ดิ้น อะไรกันเนี่ย มาใส่เบ็ดอีกวันหนึ่งครับพี่น้อง เหยื่อลูกฮวกเหลืออยู่ครับผม หลังจากเมื่อวานนี่หมานครับ หมายก็เป็นลำห้วยคลองเส้นเดิมนี่แหละครับ แต่คนละท่อนครับผม ยาวไปนู่นครับ ใส่แค่ท่อนนี้แหละครับ อ้อมกลับมาครับผม เบ็ด 60 หลังใส่ถี่ๆ เลยครับ หย่อนลงไปตรงช่องว่างของหญ้านี่แหละครับ มันๆ เด้อหลังแรก ผมก็จะลองใส่ทั้งแบบยื่นไปไกลๆ กับแบบติดฝั่งนะครับ ไม่รู้ว่าปลามันจะกินลึกหรือกินตื้นครับ มันจะกินแนวหญ้าหรือว่าจะกินนี่ ผมจะลองใส่ทั้งสองแบบไปเรื่อยๆ นะ ใส่ไปตื้นบ้างลึกบ้างครับ สลับกันไป เผื่อปลาใหญ่ไม่กล้าขึ้นตื้นครับ เพราะว่าติดทาง <laughs> หลังนี้ลองลึกหน่อย บรรยากาศยามเย็นครับ ที่หนองบุญมาก บ้านพรานพล <laughs> สวยนะครับเนาะ โอ้ย เรียบร้อยครับพี่น้อง เอาซะเหนื่อยเลยเหมือนกันนะ กลับไปกินข้าวกินน้ำก่อนครับ วันนี้หมายเลาะบ้านครับผม ห่างจากบ้านแค่โลเดียวครับ กลับไปกินข้าวบ้านดีกว่านะครับ 2 ทุ่มเจอกันครับ ออกมายามเบ็ดครับพี่น้อง 3 ทุ่มนิดๆ ครับผม ออกมาดึกหน่อยละครับ โอ้โหย โอ้ย เพียงคันที่สองครับพี่น้อง โอ้โห ไม่คิดว่าจะมีช็อตเด็ดไวขนาดนี้ อู้ อยู่ไหม เอ้า ชนอุ้มลุมเลย อยู่ไหมเนาะ เอ๊ะ ไม่เห็นตัวอ้าย ไม่เห็นดิ้น เอ๊ะ จะหลุดซะละมั้งพี่น้องเอ้ย โอ้ หลุดจริงๆ พี่น้อง เอ้ย ไอ้คันยู งามคันยู ดึงขนาดนี้พี่น้อง เปลี่ยนเหยื่อไว้แล้วครับ อู้ ได้ลุ้นครับ เพียงคันที่สอง ยังมีเหยื่ออยู่ครับ พอได้ลุ้นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ถือว่ามาดูเปลี่ยนเหยื่อไว้เนาะพี่น้องเนาะ บางทีปลามันขึ้นเช้าครับ หมายแถวนี้ รอลุ้นเช้ากันครับ โอ้ หลังสุดท้ายครับพี่น้อง โอ้โห ถึงกับแห้วครับ รอบกลางคืน หมายสวยแต่ไม่เป็นอย่างที่คิดครับ โอ้ พี่น้อง กลางคืนขึ้นบ้านอย่างแมวเลยครับผม แห้วครับ
สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ตอนเช้าฝนตกเฉยเลยครับ นี่ก็ยังระลึมอยู่เลยครับผม เขาว่าพายุจะเข้า เข้าจริงๆ ครับผมครับ พอเช้ามา เอาเลยฝน <laughs> เลยหนาวๆ ซะด้วยนะวันนี้นะ แหม มากู้เบ็ดกันครับ มิน่าละป๋าไม่ค่อยกินครับพี่น้อง ผมใส่เบ็ดก่อนวันฝนตกวันหนึ่งเมื่อไรนี่ ไม่ค่อยได้ป๋าครับ เขาเรียกว่าป๋าอั้นฝน ป๋ารู้ฝนนะครับ มันไม่ค่อยกินเบ็ดครับ นี่ครับ เหมือนกันเลยครับผม พอจะใส่เบ็ดปุ๊บ ฝนตกตอนกลางคืนตอนเช้าอย่างเงี้ย ไม่ค่อยได้ปลาครับ ไป ยังไงก็ไปได้ลุ้นกันแล้วครับ เบ็ด 60 หลัง เหยื่อลูกอ๊อดนะครับ ไปกู้เบ็ดกัน <laughs> เมื่อคืนไม่ได้จักตัวครับผม แต่มีหลุดอยู่นะ จะรอดแห้วไหมดอกผมวันนี้พี่น้องเอ้ย มาลุ้นไปด้วยกันครับ หลังแรก แต่เมื่อคืนนี้หลังสอง มีดึง แต่ตอนเช้าคันตั้งครับ เอ้า ถ้าไม่หมานก็ถือว่ามาชมบรรยากาศเลยครับเด้อ <laughs> บรรยากาศการใส่เบ็ด มีคันกดๆ นิดนึงครับ พอได้ลุ้น อยู่ไหมน่ะ เอ้า เอ๊ะ เหมือนจะเห็นอะไรขาวๆ ข้างล่างพี่น้อง อียะ อียะ อยู่เด้ ผมว่าอยู่ เฮ้ย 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 อยู่ด้วย ดิ้นด้วย พี่น้อง เหมือนจะเป็นปลาดุกด้วย เอาเด้ ไม่แห้วแล้ว เออ ยังไม่ขึ้นจากน้ำ อย่าเพิ่งพูด <laughs> ปลาดุกมันชอบติดวิน นั่น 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 ที่พอได้ต้มมาป้าได้นี่ เดี๋ยว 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 ยาขาดหมดยัง โอ้ เหลือเส้นหนึ่ง เอา จะลากกันเด้อ อุ้ย ยังไม่ขาดหมดอีก เอา หนึ่ง สอง ไปดูว่ามันโคก เฮ้ย ยังไม่ขาดหมดอีก อุ้ย อย่าหลุดเด้อ เฮ้ย อย่าหลายเถอะ เอา หนึ่ง สอง ฮึบ โอ้ ไม่ตัวน้อยนะ เอ้า ตัวไม่น้อยนะ ปลาดุกตัวงามๆ เลย เอา ไม่แห้ว ไม่แห้ว เอ้ย ไม่แห้วก็ดีใจแล้วครับพี่น้อง ปลาดุกพอได้ต้มมาป้าเลยเด้นี่ โอ้ย ลุเวลาอยู่เด้ เอา เพิ่งยามมาได้ยังไม่ถึง 10 หลังเลย ถ้างั้น ลุ้นกันต่อ ได้ลุ้นกันต่อยาวๆ เลย ถ้างั้น กำลังใจมาวาบๆ เลย <laughs> โอ้ มาแล้ว มาแล้ว วันนี้ไม่มั่นใจถึงขนาดก็เอาหมวงน้อยมานะครับ หมวงลูกน้อย คือไม่มั่นใจเลยอะ ไม่คิดว่าจะได้ปลาเลยอะ เอาหมวงน้อยมาพอ หมอจะไม่อยากเอาหมวงมานู่นหรอก กลายเป็นว่า อ้าว มีตัวเนาะครับเนาะ ปลาดุก ไซส์สวยๆ ด้วย เข้าอย่างดี ติดอย่างดี มี สงสัยหมัวตาเฮ้ยโอ้คันถัดไปก็ดิ้นอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ คันถัดไปก็ดิ้น โอ้โห อะไรกันล่ะ เอามาดูคันถัดไปครับเอ้า มันเฉย มันเฉย กำลังปลดปลาอยู่ดิ้นจ้วมเลย ยังอยู่ไหม อยู่อยู่อยู่ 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 ช่อนใสสวย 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 ติดยาติดยาเอ้ย โอ้ หลุดขามือเลยพี่น้อง ติดยาเส้นนี้เลย แม่ แม่เอาไปต้มหมอป้าแทนปลาช่อนได้ไหมนี่ ติดวินครับ ดึงขึ้นก็ไม่ได้มันติดยาอยู่เส้นหนึ่งกำลังอีกแค่เด็ดยาเสร็จก็ได้ตัวเหลวนะ โอ้สองขันติดกับพี่น้อง เลยได้ตัวเดียว ใส่หมวงไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เกือบจะสองตัวซ้อนเสียดายเสียดายเสียดาย อ่ะลุ้นกันต่อครับ คันนี้ไม่กิน คันหน้าก็ตั้ง กูครับ พอได้ลุ้นอยู่ดอกนะหมายก็สวยจนปลาก็เหมือนจะมีนะ แต่อากาศนี่แหละทำให้ปลาไม่ค่อยกินเหยื่อ โอ้ยมองไปทำไมคันตั้งจะดอจะได้แต่ละโอ้ <laughs> คันนี้ก็ไม่กิน นี่มองไปคือคันตั้งจะดอจะได้ เทเรา <laughs> ลุ้นกันยาวๆ นู่นนะครับใส่อ้อมไปนู่น ยังเหลือให้ลุ้นอีกฝั่งนึงเต็มๆเนาะยาวไปนู่น มองไปเห็นคันตั้งๆแล้วมันท้อใจ <laughs> โอ้ตั้งอีกแล้ว เงียบเหงาเลย จะมีสักตัวไหมเนี่ยพี่น้องเอ้ย มาค่อนเบ็ดแล้ว <laughs> ตั้งแต่ลุดก็ไม่มาอีกเลย <laughs>
ถือว่ามาชมบรรยากาศครับ <laughs> เอามีหยบหยบครับหยบหยบอู้ อย่าลุดนะอย่าลุดอีกนะอย่าลุดนะ เฮ้ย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  อย่าลุดนะ คราวนี้ยาเส้นเดียวอีกแหละ ยาเส้นเดียวอีกแล้วชนหน่อยก็ เอาชอบคือกันอย่าลุดนะ ยาเส้นเดียว อึ๊บ ตัวนี้ได้ครับ เอ้กำลังรุ่นพาหลังทอดครับ รุ่นเนี่ยกำลังผ่าหลังทอดอร่อยมากเลย กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ <laughs> โอ้ยเสียดายตะลุดไปตัวหนึ่งครับซ้ำๆนี่คือกันละมั้งเนาะ ผมก็ยังดูไม่ชัดเลยมัวแต่เด็ดหญ้าหลุดปั๊บ กว่าจะเห็นแต่ละตัว <laughs> ห่างมาก พอมีตัวก็ <laughs> พอมีตัวก็จะหลุดอีกนี่ <laughs> เหลือเบ็ดอีกจัก10 หลังนี่ละมั้งพี่น้องเอ้ย สักตัวไหมเนาะก็ได้ปน คันนาเชิงมีอาการพี่น้อง อ๋อ เอาไว้พอได้รุ่นในคันนา เชิงก้มพอได้รุ่นเลย เดี๋ยว อยู่ไหมเนาะไม่เห็นมีไอขาวๆ สวยด้วยนะมีไม้เฮ้ยเอ้ามีตัวเอ้าดิ้นแล้วแต่คือดูเด้อเป็นปลาอายอะไรพี่น้องปลาอะไรพี่น้องโอ้แปลกดี ไม่ใช่ช่อนไม่ใช่ดุก ปลาขาวครับ <laughs> ปลาขาวกินฮวกแฮะ เพิ่งเคยได้นะเนี่ยยาเส้นเดียวอีกยาเส้นเดียวอีกแหละ กินลึกไหมเนี่ย ปลาขาวเฉยขาวเมฆไข่นี่ ทอดอย่างอร่อยด้วยนี่ อ่ะ หมานปลาแปลกๆเอาละดีปลาไอก็เอาเลยพี่น้องเนาะเหมือนจะไข่ด้วยครับ ปลาขาว เขาหางจุด แต่เขาเรียกอะไรมันจะมีจุดตรงโคนหาง จุดดำเหมือนจุดปลากระสูบแต่อยู่ตรงโคนหาง แต่ปลากระสูบมันจะจุดกลางตัวเนาะ ปลาขาวครับ <laughs> แต่ปลาขาวอีกตัวหนึ่ง เหลือเบ็ดอีกจัก4 หลังหรือ5 หลังนี่แหละพี่น้อง หลังสุดท้ายแล้วครับใส่มาชนฝายพอดีเลย เหมือนมีดึงๆนิดนึงครับ แต่ไม่ติดหรอก เอาละ เรียบร้อย ก็ถือว่าพอมีตัวอยู่นะครับ 3-4 ตัวเนาะ หมายนี่ ที่จริงผมว่าถ้ามาใส่ถูกวันนี่ ปลาน่าจะกินดีกว่านี้ครับ ปลามีอยู่ครับ ท่อนเนี้ยน้ำไม่เคยแห้งเลย ผลงานครับตอนเช้า สามตัวหลุดไปหนึ่งครับ คืออยู่ปลาดุกตัวนั้นครับผม ป่นแล้วเวลาอยู่ ต้มหัวปลาก็แล้วเวลาอยู่นะครับ ปลาช่อนกับปลาขาวนี่ก็ทอดก็แล้วเวลาอยู่ครับผม เบ็ด 60 หลัง เหยื่อลูกอ๊อด ไม่ค่อยคือครับ แต่ก็พอได้กับข้าวละ เอา กลับบ้านกันครับ โอ้ย วันนี้ขึ้นบ้านอย่างแมวครับพี่น้อง หลังจากขึ้นบ้านอย่างเสือมาหลายวัน <laughs> หากินก็มีวันหมานวันไม่หมานนะพี่น้อง พี่น้องเนาะ